นี่เนาะเขาไอ้รถว่าเขาไอ้รถอันไอ้วันว่าปีแรกให้ปิดออกก่อน เมื่อกี้ก็เห็นปลาคออยู่ทุกคนลอยดิกๆที่แถวหน้านี่ คิดว่าคันว่าปลาแนวนี้ไว้อีกจัก 2-3 ปีนี่ สะอมไร้น้ำทุกคน เบิ่งแม่ บ่มีน้ำจักเม็ดเลย ผักคะสะอมไร้น้ำผักเน่า ดินแถวนี้เป็นดินงามทุกคนดินเทิงนี่เป็นดินเก่าเนาะเขาจะดุดออกมาแล้วมันคาหัวมันเลยได้ซ้ำนี่
เดี๋ยวว่าลงครึ่ง
สบายดีท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมในตอนนี้เนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ว่าโตยต้องได้มาสวนอีกเพราะว่ามีมื้อนี้นี่มีเวลาแต่ครึ่งมื้อทุกคน มีเวลาแต่ครึ่งมื้อแล้วก็มื้อนี้สิออกไปลาวใต้เนาะแต่ว่าสิเป็นช่วงแลงๆเพราะว่าถ้าหมู่ เลิกจากเวียกตอนแลงก็น่าจะประมาณ4 โมง 4 โมงออกเดินทางเนาะทุกคนเนาะ4 โมงแลงหั่นน่ะ4 โมงตอนสวยหั่นนะ บ่าย 3บ่าย 4หั่นน่ะ มื้อนี้ก็เลยว่าพากันมาปลูกเครื่องก่อนนะทุกคนปลูกพวกกันนะ ต้นกล้วยแล้วก็หญ้าในเปียที่ว่า มื้อนั้นมื้อก่อนนี่ที่ว่าเฮามาแล้วเฮาลืมออกมา เราก็เลยเอามาแทนมื้อนี้มาปลูกให้มันแล้วแล้วก็ พอมื้อนี้บ่ได้มีหยังหลายเนาะ แต่ตอนนี้สิมาเกลือปลาได้นึงก่อน มันน่ะนะอันนี้แล้วมันลอยมากินยามคนบ่อยู่ ฮะ มีเวลาแต่ เครื่องมือ แล้วก็สิออกไปละสิไปเกี่ยมเครื่องเกี่ยมของเพราะว่าเครื่องของยังบ่ได้เกี่ยมเสียเนาะ โอ้ป่าเบิ่งมันมาท่ากินทุกคนมันลอยมามันฮู้ว่าเฮาสิมา
มีถุงยางกว้างๆ
ฮะ
สั้นๆถุงยาง มีเกี่ยวมาตั้งที
มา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  กินอยู่อ่ะเจ้าก็กินอยู่อ่ะปลาดุกนี่ คิดว่าบ่กินซะดอก หิวๆก็เอาเบ็ดมาแล้วก็ทิ่มลงหย่อนลงตัวหนึงมาปิ้งกิน ฮะ
ยากแบบยามแรงยามมัน
นี่
บ่
รู้สึกว่าเอาปลามาปล่อยสุดนี่ปลาบ่ตายจักโตเลยทุกคน นัวลุงบ่เห็นปลาตายจักโตแม่นบ่ งึดเว้ย มันรอดใส่ปลาคอก็ได้ แต่ปลาคอนี่เป็นปลากินเนื้อทุกคน รู้สึกว่ามันสิเปลืองหลาย บ่ฮู้ว่าเฮ็ดไป กะพอมันอยู่พออยู่พอกินแหละเฮาบ่ได้หวังขายดอกทุกคนสุดนี้นี่นะเฮาหวังแต่เอาไว้กินซื่อๆ
มันหลายได้ไหม
หลายแล้วเด้3 4 5กรัมเหรอ อันนี้เนาะเขาไอ้รถว่าเขาไอ้รถอันไอ้วันว่า ปีแรกให้ปิดออกก่อน ปิดทั้งดอกทั้งหมากออกเนาะทุกคน กกนี่นี่ค่อนข้างว่าสมบูรณ์เนาะ กกสีดาเฮา เห็นบ่นี่ ป้าโตอันนี้ก็ออกบ่ไกลหลาย เพราะว่าเพิ่นว่าคันว่ามันอันนั้นมันสิเอาน้ำมาเลี้ยงมากนี่ว่าซั่นเดะ เฮ็ดให้ต้นบ่ใหญ่ ก็เลยปีแรกนี่ต้องได้ปิดออกปีที่สองจึง โอเคจึงได้กินมันเนาะ ทุกคนของอันนี้จนว่า ล้น ล้นหมดเลยป้าพ่อเนี่ยแดงเขาขึ้นถึงอะสมันอันนั้นพ่อ
เออมันรุ่นหรือมันข้างญี่ปุ่นน่ะ
มันข้างอยู่เทิงเต็มเลย
เดี๋ยวเวลามันฝนตกเด้
ยามันก็มีอยู่ลุมนี่ก็มีหลายอยู่
โอ้มันหักตกลงเองมัน
มันบ่ตกเองดอกมันสิตายอยู่เทิงนั่นแหละ แต่ว่าพวกอยู่น้ำก็ยังหลายอยู่ยามัน จนเต็มทุกคนน้ำนี่
แต่มันละขึ้นแต่มันก็แห้งลง เดี๋ยวมันล้นดอกพี่มันก็บออก
ขึ้นได้จำพี่ได้นี่
เออมันฝนตกสองคืนเด้
ขึ้นจำเลย อันนี้ใครกบใครเครียดเนี่ยพอนี่ โอ้หลายอยู่ได้พอ
ไม่ยัง
ใครกบใครเครียด นี่ทุกคน อันนี้ เมื่อกี้ก็เห็นปลาคออยู่ทุกคนลอยดิกๆอยู่แถวหน้านี่ คิดว่าคันว่าปลาอันนี้ไว้อีกจัก 2-3 ปีนี่มีปลาหลายแน่นอนอยู่นี่
เก็บลงในแม่ตุ้ยอยู่ข้างตะฟังพี่เนี่ย
ปลาหลาย จิ๊ดจิ๊ด จิ๊ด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  นี่ทุกคน กล้วยมาปลูกใหม่ นี่ก็กล้วยนี่คือเป็นอันนี้พอ
มันฝรั่งนั่นน่ะ
คือเราก็กล้วยด่างเหรอ โอ้ทางนั้นงามก็กล้วยทางนั้น เจนั้นงามเบิด อันนี้เป็นอยากเฮ็ดอันนี้
ต้นรอบต้นนี้เรา มันแบเข้ามานี่เรา หัวมาก้านไปนี้ มันแบเข้ามานี่เพราะต้นนี้พระท่านได้รอบดิ
นี่เด้ประคอทุกคน
วงหัวอาหารไปมันได้
ก็ได้กินตามธรรมชาติก็ได้ แมงใหม่เต็มนี่
เว้ยอันเป็นไม่ยังเป็นเบอร์สัตว์นี่ มันบ่ทันนั่นเด้ ฮะบ่ทันนั้น
ทันได้ห้าปกดนละ
บ่ มันมาถึงดินใหม่เด้
ดินมือได้เหรอ
ตัวนี้มันดิน
ที่จริงปะมันจักปีนึงนี่แหละจึงมาปลูกพอดี
เออ
อันนี้ดินมือแล้วเรามาปลูกเลย
พูดลูกมันพุ่น อ้าวลูกมันพุ่น
ถามลูกมันเนาะ
อ๋อนี่เห็นบ่ลูกมันออกมางามเห็นบ่
ใส่ ลูกมันน่ะ
เออหน่อไม้ออกมานี่เห็นบ่นี่
ใส่หน่อไม้
นี่ดิ
หน่อกล้วยดิบ่
เออหน่อมันอะไรเนี่ยหน่อลูกตัวนี้เลยนี่ออกมาเห็นบ่ นี่เป็นหนีเว้ยแต่เป็นเบอร์สั้น เออมันหักคืนมันเลยลาฝุ่นหึมหลายเลย ฝุ่นมันหึมหลาย
ไปหิปลูกแล้วก็ไปปลูกหญ้าแล้วก็ ปลูกนั่นปลูกนี่แล้วหมดแล้วก็กลับ ไปเก็บเครื่องเก็บของก็ มา สะอมไร้น้ำทุกคน เบิ่งแม่ บ่มีน้ำจักเม็ดเลย ผักคะสะอมไร้น้ำผักเน่า ปลูกเลย เดี๋ยวขอไอ้วันไอ้โรดมาแล้วก็พอดีกินนี่ พอดีกินแกงนอ
เออ มันยามเข้ามากับผมมีเนาะ
เสียว เดี๋ยวสิมาปลูกกันนะต้นเผานี่นำทุกคน อันนะมีเท่าเดียววะ ปลูกต้น ต้นนี้ซะ
มันหากออกเลยนี่ว่ามันยื้อไว้ อันบ่มีหากมันนั่นยื้อ มันนั่นพวกหากมันก็ยื้อ
ส่งกี่เยอะอยู่เนาะนั่นนี่เนาะ
เออเอาพวกลงมันก็หากก็แข้งไอ้พวกมันก็ยื้อ
นี่อันนี้แมนกก แมนก็พอ
มันมีไม้เตี้ยมีไม้พัน
เป็นไม้เตี้ยเอามาแต่ไทยได้อันนี้ก็ได้ทุกคน
เออ
เขาจะว่าพันมาแต่ไทยแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิมาแต่ไทยแท้บ่ คิดตัวบ่หรือแท้ถ้าเบิ่งตัวจริงผู้ใดถ้าเบิ่งบัตรมันใหญ่ผู้ใดตัวนี้ก็ได้ คันมันเตี้ยแท้มันก็สิบ่กีดต้นไม้ต้นอื่นเนาะ
เอออันนี้บ่กี่ไผดอกอัน
ดินแถวนี้เป็นดินงามทุกคนดินเทิงนี่เป็นดินเก่าเนาะเขาจะดุดออกมาแล้วมันคาหัวมันเลยได้ซ้ำนี่แต่ก็ดีคือกันเอาไว้ปลูกพวกกันนะต้นไม้อย่างมันก็ได้คือกันเนาะก็ดีไปแนวนึงนี่นะดินคันดินเป็นประมาณนี้แต่มันโอ้ยคักเนาะอันนี้ยังเป็นดินแค่แดดอันนี้อยู่ <laughs> ต้องได้ปรับปรุงกันแหละเนาะดินทรายเดี๋ยวเอาแกบเอาเดี๋ยวเอาขี้งัวขี้ควายมาเห็นในเพิ่นดีๆมักบ่เจ้าก็กินบ่มักลิ้นไหม
โอ้มันให้มันถมมันบ่ล็อกกูก่อนปลูกให้มันเพียงกันกับเขาเจ้าการไว้บ่ให้มันถม
โอเค
มันถมแล้วมันนั่นพลาดดินเพียงเดียวถมเอาฟังไว้เพียงนั้นหมดเอาฟังไว้เพียงนั้น
อันนี้ก็ได้ เบิ่งต้นหญ้าหวานมื้อนี้เฮาต้องได้เสียหญ้าอีกนิดนึงนี่นะ
เออของในนึงเสียหมดอยู่แล้ว
เสียหญ้า
แล้วเราจะใส่อ่ะ
บนหญ้าหวานนี่ออกให้มันหมดแล้วก็ปลูกเบิ่งแถวนี้นี่ออกหลายๆหญ้าอันนี้บักงาม
หญ้า
งัวมันนี่
อันนี้บ่เว้าแล้วนี่หญ้าอัน
หญ้าหยังวะอันนี้นี่
หญ้ากาบขาว
มันคือออกหลายแท้วะงัวบ่มักว่าห้ญ้านี่
โอ โธ่มันก็หอม
หอมตัวๆอันบ่
ก็ดมบ้างดิ
ดมแล้วบ่มีกลิ่นหยัง
บ้าหญ้ามันหอมมันคืออย่างหญ้านี่หญ้ากาบขาว
<laughs> เวลาหน่อยแฮงทุกคนเลยพากันขุดนี่เอากลางฝนเลยเสื้อกันฝนขาดอันนี้เสื้อกันฝนตัวเอาไปลุยเหนือนะทุกคนเนาะขาดไปแล้วพอก็ได้ปลูกนอน
ที่นอนที่นอนที่
นอนโอ้
เขาเฮ็ดกับผู้คิดเฮ็ดนี่นะ
มันไหนขึ้นเองนี่เดี๋ยวมันขึ้นนั่นนี่นี่เดี๋ยวปลูกนั่นนี้นี่นั่นนี่
เขาเฮ็ดกับผู้คิดกับผู้คนนี้นะ
ฮะ
เขาเฮ็ดกับผู้คิดกับผู้คนนี้นะ
สั่งว่าปลูกนอนนั่นนี่โอ้
โอ้ใช่
เลิกโพดขุดในนึงก็ได้แล้วนะหมดนี่นี่ก็ได้ละ
แค่อันเดียว
ฮะตัวแห้ง
อันเดียวนะ
ซื้อจากอันสิ
เขาเห็นเขาซื้อสามอันสี่อันพุ่น
แล้วก็ปลูกซื้อนี้อีกนี่ โอ้โหเด้อีพ่อไปเห็นนี่สิเด้อ
เอาอยู่คลิปเขาเฮ็ดอย่างนี้เหรอวะ
นอนพอละเออ นี่ลุง
แล้ว ร้อนเนาะ ต้องเรียกปลูกแบบทุกวัน ตอนนี้ว่าลงครึ่งนึง
เรียกซะเยอะ มีฮอตอึ้งมาแต่ไทยอยู่ไหนนี่
ขยันสิ เอาเต้เอาดินบ่ดินถม บ่ดินถม
ชอบก็ได้ว่า
ถมโอ้
เรียบร้อยเนาะทุกคน <laughs> อันนี้ยังไม่ได้ถม ย่านแต่ไม่ได้ไป โอเคเหลือๆแล้วซ้ำนี่ นี่ ก็ที่เป็นประมาณนี้เลยเนาะพวกหญ้านี่เปียโอ้ยยังเหลืออันนี้อีกลุง เอ้าซ้ำอีกขุมหนึงหั่น นี่แม่นหมดทางนี้เพราะว่าหญ้าเนเปียนี่นอกจากที่ให้อาหารกับ สัตว์แล้วก็ยัง ให้อาหารกับสัตว์อีกเนาะ <laughs> มันสิเป็นแบบให้งัวให้ควายให้ ไก่ให้ แบ้ให้หยังก็ได้หมดเลยเขาปลูกไว้หลายเติบเนาะอันนี้อ้อยอะนะได้ยินว่าอ้อยสิงคโปร์บ่หรือว่าจังไดเนาะ ลงเก็บอะนะพวกยางนี่ไปเด้อกับอันนี้น้ำเป่านี่ กับจกเด้อ เอาไปไว้ ตู้เพื่อเก่า เดี๋ยวเราสิไปปลูกกันนะอ้อยนี่ก่อนเนาะเพราะว่า บ่ได้ปลูกใกล้กันปลูกคนละแจเลยคนละมุมอ้อยนี่เอาไว้คั่นน้ำกินเนาะ อ้อยสำหรับคั่นน้ำแซ่บหวาน กลมกล่อม ส่วนเฮาเบิ่งหน้าข้าวเฮา อันนี้เป็นนาข้าวที่เราปลูกรุ่นเนาะทุกคนปลูกซ่ากว่าอยู่แจนั้น ซ่ากว่าดุนเติบเด้บ่ได้ซ่าแป๊บเดียว แต่ว่า ตัวอยู่แจนี่ก็งามแหละเนาะ <laughs> ส่วนอยู่คันคูนี่แห้งงาม ย้อนว่ามันมีปุ๋ยเนาะทุกคน กกมะพร้าวเฮาถือว่า หากมันจำดินแล้วเด้อทุกคนเด้อ เบิ่งจากอันนั้นตัวที่มันตายหั่นหากมันเกาะเข้าไปดินแล้วแต่ว่าปวกไปกินก็เลยตาย อันนี้นี่คือ400%นี่ขึ้นนี่ กกนี่ กับกกเฮาออกมาใหม่ก็100%กันหากมันหลายแล้วทุกคน
ซื้อกับหูว่าถ้าพวกทางป้ายเป็นเธอดี
อ้อย ฮะ กระทั่งนี้ดอกกก
อันนี้ดี
อันนี้นะ อันนี้ละแม่น ทางนี้นี่
ทางป้ายนะ กก
โอ้โหเด้ อันนี้มันกกนี่อันนี้ไป ไม่แน่
เอา
ปลูกกระท่อมแล้วไป <laughs> ปลูกไปแถวนี้เราบ่ต้องสุบนึงเนาะนี่เนาะ ปลูกนี้เลยเนาะ ตัวไอ้พอไปไว้สิเด้อ
เรียบเลยว่ะ
โอเคเดี๋ยวเราสิปลูกกันเนาะ เฮ้ย เรียกสุดท้ายของมื้อนี้ทุกคน ปลูกกกมะขามที่ไอ้รถเอาให้ เป็นนานา กกมะขามเทศ ทุกคนเคยเห็นบ่ ตัวกับบ่เคยเห็นคือกัน
ตัวบุซี่มันหน่วยมันก่อน
ฮะ
บุซี่มันหน่วยมันก่อน
เอาหน่วยสิเด้อมาซีมีแต่ต้น
ซี่มันหน่วยก่อนดูเขาได้กินถึงผู้กู
เพิ่นว่าจะเอาแต่กกเดียวแล้ววะเอาไปสองโหลดยานมันตายแล้ววะ
เอาพุกเดียวพุกเนี่ยพุกน่ะ
มาปลูกป่าไว้ก่อนแล้ววะ ป่าให้มันกวนต้นมันแข็งแรงก่อน
พยายามพุกพุกโล
โอเคเรียบร้อยทุกคน เวียกของเฮาในมื้อนี้ เครื่องที่เฮานำมาแต่ ส่วนกระเด็นที่เนาะทุกคนเฮาก็ได้มาเอามาลงดินไปที่เรียบร้อยแล้วก็มีแต่ท่าบัดนี้นะ ถ้าฮอดตัวกลับมาแต่ใต้ก็เริ่มมาเฮ็ดคอกเป็ดคอกไก่แล้วบัดนั้น บางทีก็อาจจะมีงบมาเนาะ ได้งบได้ทุนมาเฮ็ดคอกเป็ดคอกไก่
จะเนี่ยเข้าไปเลย
คอกงัวคอกควายคอกแบ้ไปแล้ว เดี๋ยวนี้นี่เฮ็ดงบมีแต่สั่งเฮ็ดของน้ำกับตูบหากว่าแล้วอยู่ หมดตูด ซอกงบมาเฮ็ดอันนะ คอกเป็ดคอกไก่ต่อบัดนี้ เพราะว่าห้องน้ำก็ยังบ่ทันแล้วเทื่อปะไว้ก่อน ถ้ามีงบจึงสร้างต่ออีกอันนั้นก็ได้ <laughs> ยังบ่มีเงินซื้อดินบล็อกซะเนาะ ซ้ำซาถ้ามีเงินก่อนจึงสิคอยสร้างอีกเพราะว่า คันที่ว่าห้องน้ำก็เป็นตัวหลักเลยเนาะบ่มีห้องน้ำก็ ลำบากพอลุงเพิ่นเข้าป่า <laughs> บ่มีแต่เราดอกบางทีเฮาเจ็บเฮาก็เข้าคือกันเนาะ ต้องจำเป็น <laughs> บางทีก็ไปเข้านำในบ้านอยู่ห้องการบ้าน นี่แหละความลำบากของมันเนาะ นี่ยังซ้ำเก่ามื้อนั้นอยู่ บ่ไปบ่มาเถอะ โอ้ย
โอ้ยบ่ได้แล้ว
มาตอนท้ายทุกคนมาซ้ำท้าย มาเบิ่งว่าสาลีเฮาเป็นเก็บแล้วเนาะ เฮ้
นี่ไปเฮ็ดพันธุ์เลยนี่
ฮะ
นี่ไปเฮ็ดพันธุ์มัน
พันได้แท้เนาะ
อืม
พอเอานี่พันไว้เลย
อืม
เฮ็ดพันอย่างเงี้ยมาพอลุงก็เอาไปเก็บไปกินล่ะ
บอกเอา
<laughs> ตู้ไซอันนี้เอาไว้เฮ็ดพันเด้อ ต้นนี้นี่ พออยู่บ่ต้นเดียวหนึ่ง
เอาก็ไปหลายต้นด้วยเนาะ
มาเบอร์โซงดูว้ามันละสองห่วงมันละพร
อ้าวส่งแล้วเอาของนี่ก่อน
ฮะดี ติดเปลือกมันไหนเลยไม่ห่วง ห่วงเลยนะ โซงดู
ฮะ
โซนี่มึงดู
ตัวเม็ดมันวะ
บ่โซ แกะเบิ่งแกนมึงดู เป็นสาลีอย่างนี้ สาลีม่วงปาดทุกคน นี่ ไปจินไดส่วนตัวก็นี่นา สุดยอดเนาะทุกคน เป็นกินเซ้ยเนาะ สปปิ้งได้จักห่วงละ 3-4 ห่วงอะดิ เฮ้ยนี่ก็ได้ที่นี่สุดเลย บ่ได้เท่าไหร่ เอาไปกินไล่เสร็จ เอาไปแล้วก็ไปต้มเลยไปไหนไปฮอนนี่
ดู
หนึ่งเอาหนึ่งแบบสดๆหนึ่งแบบสุกๆไวๆนี่แซ่บ อันนี้อีกอันนี้เก้าเนี่ย หลายโพดหรอ
ยันแต่จีลาย
ฮะ
ยันแต่จีลาย
นี่เดี๋ยวเอาเนี่ย
โอ้พัน
อันนี้หลายเนาะ
เนี่ย
อันนี้ไก่พัน เบิ่งได้
โอ้ยส่งห่วงจังเลย
อ้าตัว แมงคักเนาะ เอาเนี่ยนี่ เอาห่วงนึงวะอันนี้เอา ไปอย่างต้องคอดไว้
หมาย นี่สิวะ
หางลุ่มบ่เอาเนี่ย
อืม
กกที่มันสมบูรณ์ที่เอาไปเฮ็ดพันธุ์นี่
อืม
อันนี้ก็อีพอจับออกก็สมบูรณ์เหมือนกัน ห่วงมันก็เยอะเนาะ
อืม อันนี้ก็จี
มีหัน
สองงาใช่ละ
โกกหยัง
อ้าวทำไมจะให้ยุ่งให้รับเหรอวะ
อ๋อ
โมงแม่มาพูดอ่ะ
คืออีเป็นกินอยู่เนาะหงกับตัวนี้เนาะ พอละติ มาเบิ่งดู โตจักโลพอวะฮอด2 โล
อ๋อ
นี่ทุกคน หลายๆอยู่ได้นี่นะ
นี่ดู
ฮะ
นี่ดู
นี่เป็นจังไดฝีมือ นี่นะทุกคนแต่ว่าตัวนี้นี่ที่ปะไว้ให้มันแบบ สุกๆจนมันสิตายพุ่นแหละทุกคนจึงสิเอาไว้ให้เป็ดให้ไก่ได้เนาะทุกคนเพราะว่าตัวโซนนั้นเป็นโซนที่ว่าปลูกอันนาสาลีแต่ว่ามันบ่งามเนาะถ้าเบิ่งเอาสุดนี้แล้วก็ถ้าเอาสุดหน้าเอามาไถแบบเฮ็ดเป็นคลองดีๆเป็นโคนดีๆมันจึงบ่มีแบบว่าน้ำมันไหลแล้วก็เซาะอันน่ะฝุ่นมันไปเบิดเนาะทุกคน เอาทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เท่านี้แหละบัดนี้เฮาก็ตัวก็สิเดินทางกลับไปเฮือนแล้วก็สิไปเก็บเครื่องเก็บของแล้วก็เก็บไปทางใต้แล้วเด้อทุกคนเด้อสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนมีแต่ว่าฝากทุกคนฝากกดติดตามแล้วก็ ติดตามตัวว่าตัวที่ไปไสแน่เนาะไปทางใต้พุ่นเนาะคิดว่าน่าจะมีหลายๆบอนให้ทุกคนได้มาชมแต่ว่าหลักๆนี่ตัวอยากไปแบบทางชนบทเนาะไปถ่ายวิถีชีวิตแบบชนบทแล้วก็บางทีนี่แต่ความคิดตัวนี่บางทีนี่ตัวอยากเอาแบบซื้อซีนซื้อแบบเครื่องปรุงแบบไปดีๆนะแล้วก็ไปเฮ็ดอาหารให้แบบคนแบบนอกๆกินจักบาทนึงเนาะ แต่ว่าถ้าเบิ่งก็เนาะคันว่ามีงบก็อยากเฮ็ดเพราะว่า อยาก เพราะว่าอยู่เขตนอกๆนะทุกคนเขาเจ้าแบบสิปรุงแต่งอาหารนะ อาหารส่วนใหญ่เลยเขาเจ้าสิใส่แต่เกลือกับแป้งนัวสินะเขาเจ้าบ่ได้แบบว่าบ่ได้ใส่ซีอิ๊วบ่ได้ใส่น้ำปลาบ่ได้ใส่น้ำมันหอยนะ เขาเจ้าก็สิกินแต่ใส่เกลือแป้งนัวคั่วซะมัน อยากให้เขาเจ้าซิมแบบว่ารสชาติที่มันแบบแซ่บอีหลีมันสิเป็นจังไดเนาะ คณะแม่นไผอยากอะนะเป็นส่วนร่วมก็ เชิญได้เด้อทุกคนเด้อเพราะว่าก็อยากเฮ็ดลองเบิ่งเนาะอยากชวนแบบว่าอยากเฮ็ดอาหารให้แบบคนนอกๆคนแบบชนบทกินลองเบิ่งเนาะสำหรับคลิปนี้สิขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า